ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาทีมงานเราลงพื้นที่ไปยังตำบลบางเหรียงอำเภอควนเนียงจังหวัดสงขลามานะครับหลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจติดตามนายกรัฐมนตรีซึ่งลงพื้นที่ไปเยี่ยมพี่น้องประชาชนชาวรัตภูมิและก็ชาวควนเนียงครับก็เลยแวะไปดูสภาพถนนสายแพรกสุวรรณควนเนียงพื้นที่หมู่10บ้านโหลหนุนตำบลบางเหรียงซึ่งคอสะพานถูกน้ำกัดเซาะจนขาดสะบั้นระยะทางราว15เมตรทำให้เส้นทางที่จะไปยังตัวอำเภอควนเนียงนะครับถูกตัดขาดอย่างสิ้นเชิงครับนี่ครับคอสะพานที่ขาดน้ำต้องแรงขนาดไหนครับถึงจะทำให้คอสะพานและถนนขาดได้ขนาดนี้ครับดูสิครับ ส่วนอีกจุดนะครับก็เป็นคอสะพานเส้นทางแพรกสุวรรณสถานีรถไฟเกาะใหญ่ซึ่งถูกน้ำกัดเซาะเกือบจะขาดอีก1จุดด้วยนะครับตอนนี้ก็ต้องจัดคนมาเฝ้าดูตลอดทั้งคืนนะครับทั้ง2จุดเพื่อแจ้งเตือนคนที่จะอาจจะขับรถผ่านมาเส้นทางนี้นะครับให้ระวังและก็เลี่ยงกันไปก่อนเดี๋ยวเราฟังเสียงของนายวิชัยแก้วบุตรประธานสภาเทศบาลตำบลบางเหรียงซึ่งได้พาทีมงานตัวพ่อเราลงไปสำรวจพื้นที่ด้วยตัวเองเลยครับต้องขอขอบคุณจริงๆครับไปฟังกันนะครับว่าสภาพพื้นที่ตำบลบางเหรียงเป็นยังไงมั่งตอนนี้
ตอนนี้ถนนขาดได้เมื่อไหร่ครับ
ตั้งแต่เมื่อคืนประมาณตี 1:30
เมื่อคืนที่ผ่านมา
ใช่ที่ผ่านมา
แล้วตอนนี้ชาวบ้าน
น้ำยังผ่านตรงนี้อยู่เลยเมื่อคืน
แล้วตอนนี้ชาวบ้านเป็น เชื่อมต่อกี่หมู่บ้านครับตรงนี้
ตรงนี้ก็ เป็นสายหลักไปตัวอำเภอควนเนียง ปกติทางที่สี่แยกน้ำท่วมแล้วคนควนเนียงเขาจะมาทางนี้หมดเขาจะไม่ผ่านสี่แยกเขาจะมาทางลัดทางนี้ ไปควนเนียง
นี่ฝนตกรอบนี้มีชาวบ้านเดือดร้อนในพื้นที่ประมาณกี่หมู่บ้านได้ครับ
เต็มทั่วตำบลเลยทั่วทั้งตำบล
ประมาณกี่ครัวเรือนได้
ประมาณ 3,000 กว่าคนเลย
เข้าบ้านกับทั้งหมดใช่ไหมครับที่
ใช่ บ้านที่จมน้ำในตำบลบางเหรียงเนี่ย100ครัวเรือนก็จะเหลือที่จมน้ำก็ประมาณ90นอกจากคนที่อยู่ ที่สูงที่บนควนอะไร
ตอนนี้ครับมีหน่วยงานไหนเข้ามาบ้างแล้วครับ
ตอนนี้ก็ ทางหลวงชนบทเขามาดูแลอยู่
ครับ
แล้วก็ตอนนี้เขาก็มาอยู่ทั้งวัน แล้วก็จะประสาน สะพานอะไรมา
นี่ครับตำบลบางเหรียงอำเภอควนเนียงซึ่งรู้จักกันดีครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ปลูกผักแหล่งใหญ่ของสงขลาเลยครับน้ำท่วมหนนี้ก็หนักไม่แพ้ที่อื่นครับรอบนี้หนักๆกันทุกพื้นที่เลยครับขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวบางเหรียงทุกคนนะครับที่ต้องเผชิญกับน้ำท่วมอยู่ในขณะนี้